ที่ฉันชื่อเด็กหญิงมะม่วงพร้าวไม่สุกแต่สุก ส่วนคนนี้ชื่อเด็กชายทันจิโร่ที่
คนนี้ล่ะ
เตะขี้แตกตลอดเวลา เด็กชายคนนี้ ชื่อมะม่วงสุกไม่สุก แต่ไม่เคยกิน
ไป ภารกิจวันนี้คืออะไร
ภารกิจวันนี้ไปสำรวจบ้านร้างสิค่ะ
ไป
ไปนะคะ
บ้านล้างหน้าบ้านควาย
มีตุดปะปะจะหาดูให้
อันนี้เขาพูดชื่อคุณผิดนะคะ คุณชื่อว่า
ฟังก่อน
นายสอยมะม่วงสอยประยุทธ์จันทร์โอชา
เมื่อตอนนั้นน่ะ ไม่มีคนมาบ้านหลังนี้เลย ใครเอามาติด ไปดูกันเถอะเฮ้ยปากก็เป็นแบบนี้
อ้าว
ไปกัน
ฮะ
มีคนเอาอะไรมาติดบ้านหลังนี้ไม่รู้ครับ
เนี่ย
เฮ้ยเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ เห็นรอยเขียนอยู่ไม่รู้ ไม่ต้องกลัวพุ่งเหยียบอันเนี้ยไหม อันนี้หักไปแล้ว ไม่มีอะไรหรอกนี่เขาเขียนว่าอะไร
มันเป็น
แค่เอกสารฮะ
เอกสาร
เฮ้ย เมื่อกี้ล็อกแล้วมันเป็นแบบนี้ได้ไง
เอาไปให้ย่าอ่านดูไป
อ้าวใครเอามาติดอ่ะ
ไม่รู้ก็ลุงก็ไม่รู้
ได้บูหรือเปล่า เฮ้ยเราไปดูใกล้ๆกัน
ไม่ตอนนั้นหรือเปล่า
ไปเปิดดูกันเถอะไม่
เดี๋ยวจะพัง
ตอน นั้นอ่ะ อันนี้ไม่ใช่บ้านร้าง
เฮ้ย ตากล้อง
รวม อันนี้ไม่ใช่บ้านร้าง
พี่ตะกล้องพี่ตะกล้อง
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่บ้านร้างนะ ก็มาทำงาน กวาดอยู่ที่นี่แล้วก็ออกไป ไปเขียน ดูว่าเขาเขียนว่าอะไร
ตากล้องเมื่อกี้มาตีตูดทำไมหรือย่าอยากโดนซัดหน้า ซัดหน้าเอาไม้เดียวมาตีตูดเหมือนควายอ่ะ
เขาเขียนว่าอะไรเห็นแล้วดิ ว่าเขาเขียนว่าอะไรอ่ะมาดู
เอาไหม เขียนว่า นายประยุทธ์จันทร์โอชาชื่อเล่นชื่อว่านายลุงตู่
ล็อก เฮ้ย ออกไปก่อนเฮ้ยเมื่อกี้ประตูเปิดได้ไงล็อกไว้สนิทแล้ว ล็อกไปแล้วประตูเปิดได้ไง เฮ้ยประตูเปิดได้ไงอะ
ภาพดวงตาอ่ะ ทางเนี้ยมาดูอ่ะแล้วไปดูทางนั้นไม่เปิดอ่ะภาพดวงตา ทางนี้ไม่เปิดอ่ะ เฮียแล้วแม่งขยับได้ไงวะ ไม่มีลมอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยช็อกลนช็อกลน
หมาหมูมาอะไรจะบอกเนี่ยตอนนั้นอะล็อกประตูสนิทแล้วใครมาเปิดวิ่งสิครับนอนเลยวิ่งสิครับ
มาดิ เดี๋ยวซอยค่อยจะไปอยู่ด่านนายนะถ้านายมา
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
กล้ามาหลอกเราอ่ะ
เฮ้ยเรามีไม้อยู่ ไม่ตอนนั้นน่ะเยอะปู
นายบูชาสิ่งนี้
ตอนนั้นน่ะเยอะปู มันเยอะข้าคือพาใครก็ได้ไปใส่บาตร
นายโลบอกคุณจะไปต่อใครบ้างอย่างเช่น
เคยไปต่ออยู่ เอ๊ะ ช็อกหัก จระเข้ตาย นี่ช่วยดูนะครับ กดช่วยดูหน่อย เอ้ย หมูเต้นดิ แซม
หน้าหู
ผมเป็นพระเจ้าทรงอยู่หัวแล้วก็มีขี้คอ
อะไร มองไหม
แล้วก็มีขี้อยู่หัวด้วยนี่มีขี้ ว่ามีคนอาศัยอยู่ หรือเปล่า แต่ว่าเจ้าบูล็อกไว้แล้วนะล็อกไว้แต่ว่ามันเปิดได้ไง ไปโยนช็อกใส่กันไป เรามีช็อกเยอะโยนใส่ผีบอบอ
เราคือพระ
ไม่
ทรงเครื่อง
โยนแบบนี้เลยพระจงตาคาซาคงเครื่อง นี่ ดูแล้วระวังค่ะ เอ้ยไปทำบุญให้ผีหน่อย โอมพุทธะ แล้วก็เราไปเปิดเข้าไปนะ
โอ้นายประยุทธ์จันทร์โอชามึงอย่ามา
ทีมใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
ถ้าเรา
หลอกกูไม่งั้นจะโดนรองเท้าบอลน่ะ
เฮ้ยขอดูหน่อย
ไปไป
เดฟทำไมไม่ใส่รองเท้า
บอกประยุทธ์ ไปแล้วนะประยุทธ์
เดฟทำไมไม่ใส่เกิบ
บอก
จะไปโอ๊ยเอ้า
ประยุทธ์
อ๋ออยากใส่รองเท้า
มึงเฮ็ดกูก่อนบักกระตุ้ดอ่ะ
ไปบักกุ้ง ไป
ไปสำรวจกัน
ดูหน่อยดูหน่อย
มาดีเที่ยอะไร
ผมไม่อยากถ่ายนะผมจะดูอย่างเดียว
กระทะอะไรวะ
ไปเลยไปเลยไปพี่ตะกล้องพี่ตะกล้องจะถ่ายเอง
อะไร
มาก็ต้อง
ไปพี่ตะกล้อง
ตะกล้องมาเดี๋ยวจับเอง
เฮ้ยพี่ตะกล้องแล้วคนนี้เป็น
ถ้าไปหรือเปล่า
เอา
ไปสำรวจบ้านกันต่อ
น้องพงษ์ น้องพงษ์
อะไรคะ
เดี๋ยวขี้ไหลใส่หลังคาบ้าน
ถ้าไปหรือเปล่าเอาไปให้ย่าปู่อ่านดู
เฮ้ยใครก็ได้ไปดีกว่าก็ผี ได้บูล็อกไว้แล้วนะครับมันเปิดได้ไงครับ
ไม่ได้เปิดอยู่ข้างนอกนี่ไงกระดาษ
ใครก็ได้ไปหยิบผี ไปหยิบกระดาษมา ใครกล้าหยิบกระดาษยกมือ ไปดิ กล้าน่ะ ไป
เอารองเท้าไปด้วย
ก่อนแรกขอเขียน จดหมาย
โอเค
ที่มาจาก
เอาบ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไม่ไหวดิยังเอาหินก้อนนี้ขึ้นมาไม่ได้เลยเนี่ย
ปัก
สำหรับวันนี้
นี่
โอ้ยอย่าเพิ่งดีตะกล้อง
จ้าจ้า
เดี๋ยวตะกล้องจะโดนแทนผีนะ
พี่ตะกล้องอ๋อ โอเคโอเค
มันชื่อว่า นี่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับแล้วก็อันนี้คือบ้านผีอันนี้คือบ้านล้าง นี่คือสัญลักษณ์ แล้วก็ไอเดฟก็อยู่นี่นะครับนี่ครับไอเดฟอยู่นี่ครับ
รองเท้าควายอะไรรองเท้าควายจริงด้วย
นี่ครับไอเดฟก็อยู่นี่แล้วก็ประตูก็อยู่นี่ แล้วก็มีจดหมายเครื่องมือ
ว่า